ครับ สำหรับการบรรยายในครั้งที่ 3 นะครับ ใน เนื้อหาของข้อสอบกฎหมายอาญาข้อที่ 4 นะครับ วิชากฎหมายอาญามาตรา 209 ถึงมาตรา 287 นะครับ เนื้อหาการบรรยายวันนี้นะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วย มาตรา 228 มาตรา 229 มาตรา 233 มาตรา 236 นะครับ จนถึงมาตรา 239 แล้วครับ แล้วก็ปิดท้ายที่มาตรา 240 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาโดยสรุปกันนะครับ สำหรับในมาตรา 228 นะครับ เป็นการกระทำความผิดฐานทำให้เกิดอุทกภัยนะครับ ถ้าหากจำเลยมีเจตนาเล็งเห็นผลก็จะเป็นความผิดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวให้เราไปดูคำพิพากษาฎีกา 1240/2504 นะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องก็จะมีมาตรา 59 83 แล้วก็ 228 นะครับ เรื่องนี้นะครับ โจทก์ฟ้องว่าจำเลย ได้บังอาจร่วมกัน ทำทำนบปิดกั้นน้ำในคลองสาธารณะ มิให้น้ำไหลผ่านโดยสะดวกนะครับทำให้น้ำท่วมสวนยางพาราและไร่นาของบุคคลอื่นเสียหาย ขอให้ลงโทษจำเลยทั้ง4นะครับ แต่ว่าจำเลยทั้ง4ก็ให้การปฏิเสธนะครับ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 228 แล้วก็มาตรา 83 นะครับ จำคุกคนละ 3 เดือน ปรับคนละ 9,000 บาทนะครับ ลดโทษให้ 1 ใน 3 ก็เหลือจำคุกคนละ 2 เดือน ปรับคนละ 600 บาทนะครับ ส่วนโทษ ให้รอไว้ 3 ปีนะครับ ส่วนจำเลยอุทธรณ์นะครับศาลอุทธรณ์ก็พิพากษากลับให้ยกฟ้องนะครับ ไปกันต่อที่ศาลฎีกานะครับ โจทก์ฎีกามาต่อนะครับศาลฎีกาพิจารณาข้อเท็จจริงได้ความว่า จำเลยทั้ง4เนี่ย ร่วมกันทำทำนบปิดกั้นน้ำในลำคลองสาธารณะ ขึ้นใหม่นะครับไม่ใช่เป็นการซ่อมแซมทำนบเก่าดังที่จำเลยต่อสู้ จำเลยทำทำนบสูงเสมอตลิ่ง น้ำก็เลยท่วมที่สวนที่นาของผู้เสียหายต้นยางตายเป็นจำนวนมากและ ที่นาก็ทำนาไม่ได้ก่อนที่จำเลยจะทำทำนบเมื่อถึงหน้าน้ำเนี่ยน้ำจะท่วมสวน ที่นาเพียงวันสองวันก็แห้งลงนะครับ ไม่ถึงกับทำให้ต้นยางตายนะครับปัญหามีว่าการกระทำของจำเลยจะเป็นความผิด ตามมาตรา 228 หรือไม่นะครับ มาตรา 228 ก็บัญญัติว่าผู้ใดกระทำการด้วยประการใดๆเพื่อให้เกิดอุทกภัย ถ้าการกระทำนั้นน่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลอื่นหรือทรัพย์ของผู้อื่น ศาลฎีกาโดยที่ประชุมใหญ่เห็นว่าเพื่อให้เกิดอุทกภัยตามมาตรานี้ จำเลยจะต้องมีเจตนาให้เกิดอุทกภัยโดยตรง ก็เลยจะยกเอาการเล็งเห็นผลของการกระทำตามมาตรา 59 วรรค 2 มาใช้ไม่ได้ แต่เจตนาของบุคคลเป็นเรื่องในใจนะครับต้องอาศัยพฤติการเป็นเรื่องๆไป เป็นเครื่องชี้เจตนาสำหรับเรื่องนี้ตามพฤติการที่กล่าวข้างต้น แสดงว่าการทำทำนบปิดกั้นคลองของจำเลยเนี่ย เพื่อเจตนาจะทำให้เกิดอุทกภัย เพราะนาจำเลยอยู่ในที่สูงนะครับ สวนยางและนาผู้เสียหายเนี่ยก็อยู่ในที่ต่ำกว่านะครับ จำเลยเนี่ยย่อมตั้งใจให้เกิดอุทกภัยแก่สวนและนาของผู้เสียหายนะครับ น้ำจึงจะไหลเข้าถึงนาของจำเลย ยิ่งกว่านี้เมื่อเกิดอุทกภัยแล้ว ทางการสั่งให้เปิดทำนบจำเลยก็ไม่ยอมเปิดนะครับ แสดงให้เห็นชัดว่าจำเลยเจตนาทำให้เกิดอุทกภัยตลอดมา จำเลยจึงต้องมีความผิดตามมาตรา 228 นะครับ พิพากษากลับให้บังคับคดีตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น อีฎีกาจะเป็นคำพิพากษา 15843/2553 นะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 228 จำเลยจะต้องมีเจตนาให้เกิดอุทกภัยโดยตรง จะยกเอาการเล็งเห็นผลของการกระทำตามมาตรา 59 วรรค 2 มาใช้ไม่ได้ ที่นาของผู้เสียหายทั้งสองอยู่สูงกว่าที่นาของจำเลย และมีทางออกสู่คลองส่งน้ำสาธารณะได้ ที่นาของจำเลยซึ่งเป็นที่ลุ่มรองรับน้ำตามธรรมชาติที่ไหลมาจากที่สูงระบายลงสู่คลองส่งน้ำสาธารณะ การที่เจ้าของที่นาของผู้เสียหายที่ 1 ขุดร่องน้ำผ่านที่นาของตนไปยังที่นาของจำเลยทำให้น้ำระบายลงสู่ที่นาของจำเลยโดยตรง และไม่ใช่น้ำที่ระบายลงมา สู่ที่ต่ำโดยธรรมชาติ ที่นาของจำเลยจึงมีน้ำท่วมขังตลอดปี เพราะไม่สามารถระบายน้ำออกไปสู่คลองสาธารณะได้ จำเลยถมดินในที่นาของตนเอง เพื่อปิดกั้นทางระบายน้ำเพื่อไม่ให้น้ำที่มาระบาย ออกมาจากร่องระบายน้ำดังกล่าวท่วมที่นาของจำเลย ผู้เสียหายทั้งสองไม่ทำการระบายน้ำออก คลองส่งน้ำสาธารณะ ซึ่งง่ายและสะดวกกว่าที่จะทำให้น้ำในที่นาของตนระบายออกไปทางร่องน้ำที่ขุดขึ้น การกระทำของจำเลยไม่มีเจตนาทำให้เกิดอุทกภัยแก่ที่นาของผู้เสียหายทั้งสองตามมาตรา 228 จึงไม่เป็นความผิด ในมาตรา 229 นะครับ อันนี้ก็จะขอยกตัวอย่างมาตรา 119 คำพิพากษาฎีกาที่ 119/2516 นะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่ามีการตัดถนนสาธารณะกว้าง 8 เมตร โดยยกร่องพูนดิน ใช้เป็นทางเดิน ทางคนเดิน ทางเกวียน ทางรถยนต์ ถนนนี้ได้ทำผ่านที่ของราษฎรหลายราย รวมทั้งของจำเลยด้วย โดยราษฎรและจำเลยยินยอมยกที่ดินตน ตอนที่ถนนตัดผ่านให้ตัดถนนเพื่อใช้เป็นทางสาธารณะ เมื่อจำเลยทำคันดินขวางถนนอันเป็นทางสาธารณะดังกล่าวให้อยู่ในลักษณะอันน่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตราย แก่การจราจร จำเลยจะมีความผิดตามมาตรา 229 ในมาตรา 233 นะครับ เป็นเรื่องของผู้ใดใช้ยานพาหนะรับจ้างขนส่งโดยสารคนนะครับ เมื่อยานพาหนะนั้นมีลักษณะหรือมีการบรรทุกจนน่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลในยานพาหนะนั้น ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ อันนี้คนอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ขนของแล้วก็ต้องมีค่าจ้างด้วยนะครับ ฎีกาที่ ยกเป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็น เรื่องของฎีกา 153/2506 นะครับ ก็คือนะครับในเรื่องนี้นะครับก็คือจำเลยนะครับก็จะผิดมาตรา 238 นะครับ ก็คือประมวลกฎหมายอาญานะครับ ก็ต่อเมื่อการกระทำความผิดของจำเลยเนี่ยตามมาตรา 233 นะครับ เป็นเหตุทำให้ผู้โดยสารถึงแก่ความตาย หรือได้รับอันตรายสาหัสนะครับ แต่คดีนี้ศาลอุทธรณ์ชี้ขาดแล้วว่า การที่รถคว่ำคนโดยสารตายและได้รับอันตราย ไม่ใช่เนื่องจากเหตุที่บรรทุกคนโดยสารเกินจำนวนนะครับ แต่เนื่องจากเหตุที่จำเลยขับรถเร็วเป็นอันประมาทนะครับ หรืออีกนัยหนึ่งเท่ากับศาลอุทธรณ์ได้ชี้ขาดข้อเท็จจริงว่า การที่คนโดยสารตายและได้รับอันตรายสาหัสนั้น หาได้เนื่องจากการที่จำเลยได้กระทำความผิดตามมาตรา 233 นั้นไม่นะครับ จึงลงโทษตามมาตรา 238 ไม่ได้นะครับ ข้อนี้ก็จะมีหมายเหตุนะครับว่าจำเลยไม่มีความผิดตามมาตรา 233 หรือ 238 แต่จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และมาตรา 300 ประมาททำให้ผู้อื่น รับอันตรายสาหัส เหตุแห่งความตายหรืออันตรายสาหัสไม่ได้มาจากการกระทำความผิดตามมาตรา 233 หรือ 238 เพราะรถสามารถที่จะไปได้อีก 10 กิโลเมตร ถ้าไม่ประมาทก็ไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ ฎีกานี้ก็อยู่ในที่ประชุมใหญ่นะครับ ถัดมาจะเป็นฎีกา 7547/2542 นะครับ โจทก์บรรยายฟ้องข้อ 1 ขอไข่โดยสรุปว่า จำเลยทั้ง 5 ร่วมกันดัดแปลงต่อเติมเรือเอี้ยมจุ๊น ซึ่งมิใช่เรือที่ทำขึ้นสำหรับขนส่งโดยคนโดยสาร โดยไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการและไม่ได้มาตรฐาน โดยต่อเติมชั้น 2 ของเรือเป็นดาดฟ้า ให้บรรทุกขนส่งคนโดยสารได้ ส่วนของโครงหลังคาชั้น 2 มีเสาเหล็กรองรับ 17 ต้น เส้นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 นิ้ว พื้นดาดฟ้าชั้น 2 เป็นเหล็กแผ่นเรียบหนาประมาณ 1 หุน ยึดติดกับเสาเหล็กไม่แข็งแรง คานรับดาดฟ้าเล็ก และดาดฟ้าสูงจากพื้นชั้นล่าง 2.1 เมตร ซึ่งสูงเกินไปไม่สามารถบรรทุกคนโดยสารได้ อย่างปลอดภัย และไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่เจ้าพนักงานกรมเจ้าท่า จะออกใบอนุญาตใช้เรือ ให้เป็นเรือรับจ้างขนส่งคนโดยสารได้ และตามวันเวลาในฟ้องข้อ 1 จำเลยทั้ง 5 ใช้เรือลำเกิดเหตุบรรทุกคนโดยสารมากถึง 70 คน ซึ่งลักษณะและการบรรทุกน่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลในเรือ แล้วแล่นไปในบริเวณอ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ และการกระทำของจำเลยทั้ง 5 เป็นความประมาทจาก ความระมัดระวังซึ่งจำเลยทั้ง 5 จักต้องมีตามวิสัยและพฤติการ แต่จำเลยทั้ง 5 หาได้ใช้ได้เพียงพอไม่ เมื่อดาดฟ้าชั้น 2 ไม่สามารถรับน้ำหนักคนโดยสารเป็นจำนวนมากหักลง เรือเสียการทรงตัวและพลิกคว่ำเป็นเหตุให้คนโดยสารจมน้ำตาย 39 คนดังนี้ คำฟ้องโจทก์ได้บรรยายถึงการกระทำทั้งหลายที่อ้างว่าจำเลยทั้ง 5 ได้กระทำผิดข้อเท็จจริงและรายละเอียดที่เกี่ยวกับเวลาและสถานที่ ซึ่งเกิดการกระทำนั้นๆอีกทั้งบุคคลหรือสิ่งของที่เกี่ยวข้องด้วยพอสมควร เท่าที่จะทำให้จำเลยทั้ง 5 เข้าใจข้อหาได้ดี ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 158 วงเล็บ 5 และครบองค์ประกอบความผิดตามมาตรา 233 และองค์ประกอบของการกระทำโดยประมาทตามมาตรา 59 วรรค 4 คำฟ้องโจทก์จึงไม่เคลือบคลุม แม้การตกลงว่าจ้างเรือทั้งสองลำ กระทำในคราวเดียวกันและมีวัตถุประสงค์อย่างเดียวกัน แต่เรือที่จำเลยที่ 2 และที่ 4 ใช้กระทำความผิดในคดีนี้กับเรือที่จำเลยที่ 2 และที่ 4 ใช้กระทำความผิดในคดีอาญาของศาลแขวงขอนแก่น เป็นเรือคนละลำกัน สามารถแยกการกระทำออกจากกันได้ กรณีจึงเป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ฉะนั้นแม้ศาลฎีกาจะมีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาด ในคดีอาญาของศาลแขวงขอนแก่น โจทก์ก็ยังมีสิทธิฟ้องจำเลยที่ 2 และจำเลยที่ 4 ในคดีนี้ หาเป็นฟ้องซ้ำไม่ ถัดมาจะเป็นเนื้อหาของมาตรา 236 และมาตรา 237 ตัวอย่างฎีกาจะเป็นฎีกาที่ 2143/2536 เป็นเรื่องของจำเลยเอายาเบื่อหนูใส่ในโอ่งน้ำดื่มของผู้เสียหาย โดยมีเจตนาฆ่าผู้เสียหาย แต่ผู้เสียหายทราบเสียก่อนไม่ยอมดื่มน้ำดังกล่าว ผู้เสียหายจึงไม่ถึงแก่ความตาย การกระทำของจำเลยเข้าลักษณะเป็นการปลอมปนเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อบุคคลอื่นเสพหรือใช้และการปลอมปนนั้นน่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่สุขภาพ จำเลยจึงมีความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 236 และมาตรา 288 ประกอบมาตรา 80 กรณีเป็นกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบท ลงโทษตามมาตรา 288 ประกอบมาตรา 80 ซึ่งเป็นบทหนักตามมาตรา 90 ถัดมาก็บรรยายสั้นๆเกี่ยวกับมาตรา 238 และมาตรา 239 นะครับ แต่จะมีเรื่องที่กล่าวถึงในทุกสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้ก็สัปดาห์ที่ 3 แล้วนะครับ ก็จะพูด ทุกครั้งในระหว่างสอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางชั่วโมงหรือว่าท้ายชั่วโมงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการปลอมเอกสารธนบัตรเงินตราก็พวกบัตร ATM นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ก็เป็นเนื้อหาประจำเฉพาะของข้อ 4 เลยนะครับ เพราะในการวิเคราะห์ข้อสอบนะครับ ข้อสอบที่ผ่านๆมาของกฎหมายอาญาข้อที่ 4 เนี่ยจะเป็นเรื่องปลอมเอกสารนะครับ ก็จะเป็นมาตรา 264 ถึง 268 โดยตลอดเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือจะเป็นเรื่องมาตรา 267 นะครับ ต้องตอบมาตรา 137 ควบคู่กันไปด้วยนะครับ เพราะต้องมาคู่กัน แม้มาตรา 137 จะเป็นเรื่องของอาญาข้อ 1 ก็ตามนะครับ ดังนั้นข้อที่4เนี่ยให้เน้นเรื่องปลอมเอกสารนะครับ ส่วนแต่ก็เราก็ต้องเผื่อมาตราที่เหลือๆไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่าปีนี้จะไม่ออกเรื่องปลอมเอกสารนะครับ เพราะว่าออกไปแล้วจะจนหลักต่างๆของปลอมเอกสารเนี่ยออกเป็นข้อสอบไปแล้วนะครับ ก็มาตราที่สำคัญที่น่าสนใจเรื่องอื่นๆก็ต้องดูเรื่องวางเพลิงปลอมเงินตราหรือว่าความผิดเกี่ยวกับเพศนะครับ ตามกฎหมายที่แก้ใหม่นะครับ ในตำราของท่านอาจารย์เกียรติขจรนะครับ สำหรับฎีกาเรื่องของการปลอมเงินที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีฎีกา 4930/2557 นะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของมาตรา 240 นะครับ ผู้ใดทำปลอมขึ้นซึ่งเงินตรานะครับ ไม่ว่าจะปลอมขึ้นเพื่อให้เป็นเหรียญกษาปณ์ ธนบัตร หรือสิ่งอื่นใดซึ่งรัฐบาลออกใช้ หรือให้อำนาจให้ออกใช้ ผู้นั้นกระทำความผิดฐานปลอมเงินตรานะครับคำว่าทำปลอมขึ้น หมายความถึงทำโดยตั้งใจให้เหมือนของจริง จึงต้องทำในประการที่จะ ให้มีลักษณะอย่างเดียวกับเงินตราที่รัฐบาลกำหนดนะครับ เช่นมีลวดลาย มีสีขนาด แล้วก็ลักษณะของกระดาษอย่างเดียวกัน ซึ่งจะต้องพอที่จะลวงตาให้เห็นว่าเป็นเงินตราได้นะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องถึงกับต้องพิจารณาจึงจะรู้ว่าปลอมนะครับ เพียงแต่ลวงตา ซึ่งถ้าไม่พิจารณาให้ดี อาจหลงเข้าใจว่าเป็นเงินตราก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการปลอมขึ้นแล้วนะครับ และการทำปลอมย่อมจะเหมือนของจริงไปทุกอย่าง ไม่มีผิดกันเลยไม่ได้นะครับ ย่อมต้องมีบางสิ่งบางอย่างผิดจากของจริงบ้างไม่มากก็น้อย ฉะนั้นการปลอมจะผิดจากของจริงที่ตั้งใจทำให้เหมือนมากน้อยเพียงใดจึงไม่สำคัญนะครับ การที่จำเลยนำธนบัตร 1,000 บาท ซึ่งเป็นเงินตราที่รัฐบาลไทยออกใช้จำนวน 46 ฉบับ มาตัดออกเป็น 2 ท่อนทุกฉบับ ท่อนหนึ่งยาวเกินครึ่งฉบับนะครับ อีกท่อนหนึ่งยาวไม่ถึงครึ่งฉบับ แล้วนำท่อนซ้ายที่สั้นมาต่อสลับ ท่อนกับท่อนขวาที่สั้นของอีกฉบับหนึ่งด้วยเทปใส ย่อมเป็นการทำธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทขึ้นใหม่อีก 23 ฉบับ โดยตั้งใจให้เหมือนของจริง จึงเป็นการทำปลอมขึ้นซึ่งธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทที่รัฐบาลออกไว้ นะครับ การที่ธนบัตรของกลางเป็นธนบัตรชำรุดตามพรบเงินตราพ.ศ. 2501 มาตรา 18 ประเภทต่อท่อนผิด ทำให้ไม่เป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ไม่ทำให้การกระทำของจำเลยไม่เป็นความผิดฐานปลอมเงินตรา เพราะหากธนบัตรดังกล่าวเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ธนบัตรดังกล่าวย่อมไม่เป็นของปลอม การที่ใช้ชำระหนี้ไม่ได้ ตามกฎหมายแสดงว่าเป็นของปลอม จำเลยจึงมีความผิดฐานปลอมเงินตราและมีเงินตราปลอม เพื่อนำออกใช้โดยรู้ว่าเป็นเงินตราปลอมตามมาตรา 240 และมาตรา 244 นะครับ